เมนูวันนี้ต้องเป็นอันนี้นะคะพี่น้องฝนตก ชุ่มฉ่ำมากๆเลยครับ อืมในหลังว่านของมวลนะฝนตก เดี๋ยวเราไปแกงขนุนอ่อนใส่ชะอมกันดีกว่า นี่เน่ มนจะทำอ่า ทำกับข้าวอัตโนมัตินะครับไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะไม่ต้อง อะไรทั้งนั้นเราก็ตั้งน้ำเราก็ทาง ขนุนอ่อนมันก็จะใส่รวมกันไปเลยแล้วก็แต่ ยัด ชะอมอ่อนๆเนี่ยค่อยใส่ที่หลังนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นมนก็ใส่เครื่องปรุงในหม้อ ในหม้อดินเรียบร้อยนะครับแต่ว่ามนแต่ ต้องเอาน้ำมันพืชไปใส่ด้านล่างนะฮะ น้ำมันพืชไปใส่ที่หม้อไฟนะแล้วมนก็ใส่ลงไปแบบนี้เลย ใส่ลงไปแบบนี้ ใส่ไปเลยถ้าเกิดแล้วมันเดือดแล้วมันก็เราไม่ต้องรอน้ำเดือดไงถ้าเกิดน้ำเดือดแล้วมันก็ อ่าบางส่วนมันก็จะสุกอะไรเงี้ยเนาะไม่ต้องรอ เดี๋ยวตอนนี้อาจจะไม่น่าทานไม่น่ากินนะ เดี๋ยวรอดูถ้าเกิดมันสุกนะคะพี่น้องตอนนี้มันก็จะไปตั้งไฟก่อนนะ นี่ เอาผักของมัน เออใส่หมดอ่ะ อืม เออก็วันนั้นอ่าเรียบร้อยนะครับพี่นะเออ เออเห็นเปล่าน่ากินไหมตอนนี้ดูเลย เวลามันสุกแล้วมันก็น่ากินนะครับเดี๋ยวต้องห่มผ้าสักพักก่อน ขนุนยังไม่ค่อยเปื่อยนะครับ นี่สุกแล้วครับพี่น้องเออ ไปกินกันครับเราก็เอาเอาพริกพองโรยใส่นะฮะอร่อยมากๆเลยแหละ พริกป่นใส่นิดนึงอะไรเงี้ยเนื้อชามนะพี่น้อง มาเลยนี่ไง ซึบ อืมวันนั้นตาผักอ่อนเนี่ยเขาเป็นทำกับข้าวอัตโนมัตินะฮะหุงผักอ่อนต่อเนี่ยผักก้ามใต้ภาษาไทยใหญ่นะ ตั้งน้ำตั้งโตใส่รวมกันหมดเลยเวลามันเหลือแล้วก็กินเลยเลยไง มันเหมือนกันไม่ต้องร้อยนะมันเดือดนะครับทำกับข้าวอ่ะ ง่ายนิดเดียวเอง เพียงแต่ว่ามันเหมือน สกปรกนิดนึงไม่สุภาพอะไรอย่างนี้ไง นะครับพี่น้องมา นี่มันจะใส่พริกป่นลงไปเลยหูเผ็ดมากๆแล้ว นั่นเห็นป่ะ
อย่าไปติดแน่นะเมื่อขอนั้นหนึ่งเลย ให้มาเข้าเขินลูกแล้วนะ
ไอ้ไม่นั่งไม่ใช่ พี่น้องเขาก็ไม่มั่งไข่แค่ ตั้งใจแบบเพิ่ม เมื่อหาพี่น้องเขาเปิดตอนทับ อืม มันก็ขายของกับเรื่อง มันนำมากว ไม่เปื่อยไม่เปื่อยมาก มันงืด ต้องเอื้องน้อย อืม อันภูเขาเลย ไม่เป็นไรนะครับพี่น้อง
เจ๊ก็เลยอ้นไหนนะยะ
อืมมันก็ไม่เข้า ก็ทำไมถึงต้องไปด้วยนะ อืม เข้า แต่ก็เพื่อ มันเคยไปโค่น
ผมก็เลยคอย
ก้มก่อนก้มก่อนก็กินไงเอามากิน
ผมก็เลยคอยตรงนั้น
อืม
ข้าก็ขายตรงนั้นเป็นเรื่องความมัน
ถือไปหมดว่ะ อืม ธรรมชาติธรรมชาติ หม้อดินแบบนี้มันจะ เก็บความร้อนได้เยอะนะครับ อยู่ได้นาน เราโอ้ไม่อยู่ พริกนี่เผ็ดมากๆ แล้วจะเข้าไปนอนโอเคครับมวนว่า มันอร่อยมากๆแต่ว่าข้าวตอนเช้ามนจะไม่กินเยอะนะเดี๋ยวมนก็ต้องกินนู่นกินนี่อีกนะครับแต่น่าอร่อยจริง ขอบคุณครับ